พระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ35ถึง51นะครับ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งยอห์นกำลังยืนอยู่กับสาวกของท่านสองคน และท่านมองดูพระเยซูขณะที่พระองค์ทรงดำเนินและกล่าวว่า จงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า สาวกสองคนนั้นได้ยินท่านพูดเช่นนี้ จึงติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงเหลียวหลังกลับมาและเห็นเขาตามพระองค์ไป จึงตรัสถามเขาว่า ท่านหาอะไร เขาทั้งสองทูลพระองค์ว่ารับบี ซึ่งแปลว่าอาจารย์ ท่านอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสตอบเขาว่า มาดูเถิด เขาก็ไปและเห็นที่ซึ่งพระองค์ทรงพำนัก และวันนั้นเขาก็ได้พักอยู่กับพระองค์ เพราะขณะนั้นประมาณ4 โมงเย็นแล้ว คนหนึ่งในสองคนที่ได้ยินยอห์นพูดและได้ติดตามพระองค์ไปนั้น คืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตร แล้วอันดรูก็ไปหาซีโมนพี่ชายของตน ก่อนจะบอกเขาว่า เราได้พบพระเมสสิยาแล้ว ซึ่งแปลว่าพระคริสต์ อันดรูจึงพาซีโมนไปเฝ้าพระเยซู พระเยซูทรงทอดพระเนตรเขา แล้วจึงตรัสว่า ท่านคือซีโมนบุตรยอห์นสินะ เขาจะเรียกท่านว่าเคฟาส ซึ่งแปลว่าศิลา รุ่งขึ้นพระเยซูตั้งพระทัยจะเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี พระองค์ทรงพบฟิลิปจึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามา ฟิลิปมาจากเบธไซดาเมืองของแอนดรูและเปโตร ฟิลิปไปหานาธานาเอลบอกเขาว่า เราได้พบพระองค์ผู้ที่โมเสสได้กล่าวถึงในหนังสือธรรมบัญญัติ และที่พวกผู้เผยพระวจนะได้กล่าวถึงคือพระเยซูชาวนาซาเรตบุตรโยเซฟ นาธานาเอลถามเขาว่า สิ่งดีอันใดจะมาจากนาซาเรตได้หรือ ฟิลิปตอบว่ามาดูเถิด พระเยซูทรงเห็นนาธานาเอลมาหา พระองค์จึงตรัสเรื่องของตัวเขาว่า ดูเถิด ชนอิสราเอลแท้ ในตัวเขาไม่มีอุบาย นาธานาเอลทูลถามพระองค์ว่า พระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ได้อย่างไร พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่าน เมื่อท่านอยู่ที่ใต้ต้นมะเดื่อนั้น เราเห็นท่าน นาธานาเอลทูลตอบพระองค์ว่า รับบี พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เพราะเราบอกท่านว่าเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อนั้น ท่านจึงเชื่อหรือ ท่านจะได้เห็นเหตุการณ์ใหญ่กว่านั้นอีก และพระองค์ตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะได้เห็นท้องฟ้าเบิกออก และบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้า ขึ้นและลงอยู่เหนือบุตรมนุษย์ นะครับก็ แล้วก็วันนี้นึกว่าพวกเราก็แบ่งปันกันครบถ้วนนะครับก็มา สรุปนิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องแรกเราเห็นว่าเราเห็นถึงการเรื่องของการเป็นพยานนั่นเองใช่ไหมครับที่บอกว่า คนนึงไปบอกคนนึงอีกคนนึงก็ไปบอกคนหนึ่งนะครับ เราเห็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไปนะที่ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเองนะก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพยานแก่เขานะด้วยการที่ พระองค์เสด็จลงมานะเป็นสันฐานมนกพิราบนะที่ยอห์นได้รับรู้ที่พระเจ้าได้บอกยอห์นเอาไว้ถ้าเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาเป็นบนผู้ใดผู้นั้นแหละคือพระบุตรของพระเจ้า เมื่อยอห์นได้รับรู้นะเมื่อยอห์นได้เห็นนิมิตและ เขตทราบนะเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานยอห์นเองก็เป็นพยานให้กับสาวกของเขาฟังนะครับเมื่อสาวกได้ยินได้ฟังพวกเขาก็จึงติดตามนะเมื่อได้ยินได้ฟังเราเห็นสาวกก็ไม่ได้ว่า เอ้ยอะไรยังไงเลยนะก็ติดตามไปดูนะเมื่อไปดูเมื่อได้ไปอยู่กับพระเยซูคริสต์ค้างคืนอยู่กับพระองค์หนึ่งคืนนะก็คงได้แน่ใจแล้วว่า ผู้นี้แหละใช่นะเขาก็ออกไปเป็นพยานต่อนะก็ไปเรียกนะซีโมนพี่ชายของตัวเอง ซีโมนก็มาพบกับพระเยซูนะครับ เราก็เห็นว่า นะอีกวันหนึ่งพระองค์เรียกฟิลิปนะอย่างที่พวกเราก็เห็นแล้วพวกเราก็แบ่งปันกันมาแล้วนะฟิลิปเองก็ไปเรียกเพื่อนของเขาไปบอกนาธานาเอลนะครับนั่นก็เป็นมุมในเรื่องของการประกาศแล้วก็เป็นพยานนะครับว่าเมื่อเราได้รู้จักพระองค์เมื่อเราได้พบกับพระองค์แล้วเนี่ย หน้าที่ของเราอย่างหนึ่งนะก็คือออกไปประกาศเป็นพยานเราเห็นว่าคนใน ที่เราอ่านเนี่ยไม่มีใครถูกสั่งเลยนะว่า ให้ออกไปเป็นพยานแต่ว่าเหมือนกับ เราได้เจอเรื่องน่ายินดีอ่ะเราได้เจอสิ่งที่เรารอคอยมานานแล้วอ่ะเมื่อเราได้พบเมื่อถึงเวลานั้นอ่ะจริงๆก็เป็นเรื่องเป็นธรรมชาติเลยที่เราจะมีความตื่นเต้นยินดีแล้วเราจะไปบอกคนที่เรารักจะไปบอกคนที่เรารู้จักนะการเป็นพยานมันก็เป็นเรื่องง่ายๆอย่างนี้เองนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าจะต้องเป็นสิ่งที่พระเจ้ามาสั่งเรานะเราเห็นว่ามันอยู่ในชีวิตของสาวกของคนเหล่านี้อยู่แล้วนะในการที่ออกไป ออกบอก กล่าวเรื่องราวของพระองค์ตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะทำอะไรมหากิจอะไรมากมายเลยวันนี้แค่พวกเขารู้ข่าวพวกเขาก็ทำแล้วนะครับนะอีกประเด็นหนึ่งเราเห็นว่า เมื่อพระเยซูคริสต์มาพบ แล้วเรียกคนแต่ละคนเนี่ย เราจะเห็นภาพของการทรงเรียกที่ก็แตกต่างกันนะเหมือนชีวิตของพวกเรานะแต่ละคนก็มาเชื่อพระเจ้าแตกต่างกันไปนะบางคนก็ฟังข่าวประเสริฐแล้วก็เชื่อพระองค์แบบง่ายๆบางคนก็อาจจะ มีประสบการณ์การช่วยกู้นะที่เราเจอปัญหาแล้วพระองค์มาช่วยเหลือมากู้เราออกจากปัญหาออกจาก สิ่งเหล่านั้น นะ บางคนแต่ละคน มีวิธีการที่พระเจ้าทรงเรียกแตกต่างกันแล้วเรา เห็นนะเราเห็นว่าพระเจ้ารู้จักคนแต่ละคนดีนะครับเหมือน แค่นาธานาเอลใช่ไหมครับไม่ใช่แค่นาธานาเอลตอนที่ซีโมนมาหาพระเยซูเนี่ยพระเยซูก็เห็นคือเห็นเขาแล้วอ่ะแล้วเห็นไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วยนะมีการเรียก ว่าคนจะเรียกเขาว่าเคฟาสนะ เราจะเห็นว่า พระเจ้าเนี่ยรู้จักพวกเรา ดีนะทั้งอดีตของเราแล้วก็อนาคตเบื้องปลายของเรานะพระองค์เหมือนที่พระคัมภีร์บอกแล้วว่า พระเจ้ารู้จักเราตั้งแต่ที่พระองค์ถักทอเราอยู่ในท้องอยู่ในครรภ์มารดาแล้วนะครับแล้วก็พระองค์ทรงทราบ เรารู้จักเราตั้งแต่ต้นเราเห็นว่าสิ่งที่ในการที่พระองค์ทรงรู้จักคนเหล่านี้เนี่ยแล้วพระองค์ก็มาแล้วก็ช่วยเหลือเขาด้วยคนที่เชื่อง่ายๆนะพระองค์ก็แค่เรียกเขาก็ตามมาคนไหนที่ เขาอาจจะยังมีข้อสงสัย พระองค์ ก็ทำให้เขา หายสงสัยอ่ะพระองค์ก็พูดนะให้นาธานาเอลเฮ้ย ผู้ชายคนนี้พระเยซูเนี่ยรู้จักเราได้ยังไงว่าเราเป็นคนแบบไหนนะพระองค์ก็พูดให้เขาได้เกิดความสงสัยและให้เขาได้ถาม แล้วพระองค์ก็ พูดนะก็คือเหมือนกับชีวิตของเรา หลายๆคนเมื่อเราเริ่มแรกเริ่มเราก็ไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรอกแต่เป็นเพราะว่าพระองค์สำแดงพระองค์ เปิดเผยพระลักษณะของพระองค์ให้เราได้รู้จักเราจึงเกิดความเชื่อ นะจริงๆเราเห็นว่า พระเยซูเป็นอย่างนี้มาตลอดนะแม้แต่สาวกของพระองค์ถ้าเราจำได้นะตอนที่พระองค์ฟื้นคืนพระชนขึ้นน่ะโทมัสเองก็ไม่มีความสงสัยแล้วก็ไม่เชื่อแบบประกาศความไม่เชื่อของตัวเองให้กับทุกคนทราบด้วยว่าถ้าไม่เห็นไม่ได้แย่นิ้วเข้าไปเขาจะไม่เชื่อ แต่ว่าพระเยซูก็ไม่ได้ ตำหนิในความไม่เชื่อของสาวกของพระองค์นะพระองค์ก็มาเติมเต็มพระองค์ก็มาทำให้เขาหายสงสัยนะครับนั่น คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับ นะมีอะไรอีกนะ ก็เราจะเห็นว่านั่นแหละคือที่พระเจ้าทรงรู้จักเราแต่ละคนดีนะครับ แล้วก็ในกระบวนการที่เราได้รู้จักพระองค์เนี่ยเหมือนที่พระองค์บอก กับนาธานาเอลนะ ว่าเราจะได้เห็นมากขึ้นนะเหมือนที่พระองค์เรียกนะว่าให้มาดูเถิดนะครับที่เราบอกว่าเฮ้ยหลายๆครั้งเนี่ยเหมือนที่ใครนะพี่นิสากรแบ่งปันเอาไว้นะว่า อันนี้เป็นข้อความที่สำคัญเลยนะเพราะว่าเมื่อมาประกาศเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อเลยนะแต่วันนี้เหมือนที่พระคำของพระเจ้าบอกว่าจงลองชิมดูแล้วจะรู้ว่าเราประเสริฐนะวันนี้คนที่ให้โอกาสกับตัวเองนะคนที่มาลอง มาชิมมาลองมาดูนะ เมื่อเขาได้เห็นเมื่อเขาได้รู้จักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นก็เป็นเพราะว่าเขาเปิดใจที่จะลองนะเปิดใจที่จะชิมพระองค์ดูเปิดใจที่จะตามพระองค์เปิดใจที่จะตามมาดูนะเราเห็นว่าถ้านาธานาเอลเนี่ย ปิดใจนะไม่สนใจที่จะไปอ่ะเพื่อนมาบอกนะ เฮ้ยแล้วเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองอ่ะว่าสิ่งดีเนี่ยมาจากนาซาเรตไม่ได้หรอกนะ ไม่ต้องเสียเวลาไปดูหรอกนะเขาก็คงจะไม่ได้พบกับพระเยซูเขาก็คงจะไม่ได้รู้จักกับพระองค์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะว่าหัวใจของผู้คนหัวใจของพวกเราก็เหมือนกันเราก็ต้องให้หัวใจของเราเนี่ยเปิดรับนะ ต่อเรื่องราวต่างๆนะอย่าเป็นคนที่ปิดใจถ้าเราปิดใจเพราะว่าความคิดหรือว่าเพราะว่าชุดความรู้เดิม ความเข้าใจเดิมของเราเนี่ยบางทีมันมีข้อจำกัดบางทีมันไม่เข้าใจแผนงานและน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างสมบูรณ์เราต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้ไม่มีใครที่เข้าใจพระเจ้าได้สมบูรณ์ 100% นะเหมือนที่เวโรนิก้าบอกว่าพระองค์เปิดเผยสำแดงกับสาวกกับคนของพระเจ้าแต่ละคนในแต่ละแง่มุมในทุกวันนี้พระเจ้าก็เปิดเผยพระลักษณะของพระองค์ ให้กับคริสตจักรต่างๆให้กับคนต่างๆ ในแต่ละแง่มุมในแต่ละด้านที่มีความลึกซึ้งแตกต่างกันนะเพราะว่าพระคัมภีร์ก็บอกแล้วว่าโดยสติปัญญาโดยความเข้าใจของมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถเข้าใจพระเจ้าได้ครบถ้วน 100% นะบางคนเราสามารถเข้าใจลึกได้ในเรื่องนี้แต่ในบางเรื่องเราปิดเราไม่รับนะเราก็ไม่เข้าใจแต่พระองค์ก็ไปสำแดงกับอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วนั่นก็เป็นภาพของพระกายเหมือนกันว่าที่พระเจ้าเองก็ไม่ได้บอกว่าอวัยวะเราจะต้องเป็นอวัยวะที่ทำงานได้ทุกอย่างนะแต่แต่ละคนแต่ละอวัยวะมีความสามารถมีการของประทานที่แตกต่างกันแล้วเราต้องนำมารวมกันเราต้องทำงานด้วยกันเราต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราต้องทำงานต่อติดประสานกลมกลืนกลมเกลียวกันนะครับน่ากลับมาก็คือประเด็นก็คือว่า เมื่อการสำแดงของพระเจ้าในแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันแตกต่างกันในเรื่องต่างๆกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเองเราเองก็ต้องระมัดระวังที่เราจะไม่ปิดใจนะต่อการสำแดงหรือว่าต่อเรื่องราวต่างๆนะถ้าเกิดว่าเฮ้ย เราฟังแล้วมันขัดแย้งกับความเข้าใจเดิมของเรานะเราอย่าเพิ่งปิดใจแต่ให้เป็นเหมือนนาธานาเอลที่บอกว่า อ่ะมาดูเถิดนะมาดูนะมาถามพระเจ้าดู มาดูกับพระเจ้าว่าเอ๊ะใช่พระองค์ไหมเอ๊ะมันดีจริงไหมนะเพราะว่าถ้าเราเชื่อในหลักการในความคิดความรู้เดิมของเราเนี่ย สุดท้ายบางทีเราอาจจะพลาดสิ่งที่เป็น น้ำพระทัยหรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้าที่อยากจะให้กับเราก็ได้เราเห็นว่าพวกฟาริสีเองปฏิเสธพระเยซูคริสต์เพราะว่าไปยึด ในความคิดเดิมๆหลายอย่างที่มันเป็นกฎนะแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วกลับพลาดในประเด็นที่สำคัญในกฎเกณฑ์ของพระเจ้าไปนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ อยากแบ่งปันกับพวกเราในวันนี้นะครับ